พลอยโกเมนครับ พลิกให้ดูอย่างนี้ก็จะไม่มืดนะครับ เป็นโกเมน ที่เก็บไว้นานแล้วนะครับ เม็ดก็ไม่เล็กนะครับ สิบกว่ากะรัตขึ้นไปนะครับ ไซส์สิบกว่าต่อไปหายากครับ ตอนนี้จะมีแต่ไซส์เล็กๆ ไซส์ใหญ่ก็ไม่ค่อยมี เอาไปแกะพระ เอาไป ยิงนกสมัยก่อนกันหมด โกเมนสมัยก่อนไม่ค่อยมีใคร นิยมนะครับ ตอนนี้ก็นิยมนะ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ สะท้อนแสงอย่างนี้สวย ก็ไม่ไม่มืดนะ